สวัสดีครับ ผมยืนอยู่ที่หน้าโรงสีชุมชนบ้านดงครั่งใหญ่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านเกิดของผมเองครับ วันนี้เราข้าวมาคัดเมล็ดคัดคัดเมล็ดสวยๆครับ ข้าวเนี่ยผมปลูกเอง ปีนี้ยังไม่ได้อินทรีย์ ใช้เฉพาะสารเคมีแต่ว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ปีนี้ข้าวขวัญข้าว ที่เราแพ็คขายมาเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันส่วนหนึ่งของของการสีข้าวในชุมชนนะครับ เชิญครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีโรงสีแบบนี้ รัฐบาลเขาก็สนับสนุนมาหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็มีสิทธิ์เลือกครับหมู่บ้านดงข้างใหญ่นี่ก็เลือกโรงสีชุมชนแบบนี้ ความแตกต่างของโรงสีชุมชน ที่นี่ก็คือว่ามันจะมีเครื่องสามารถคัดเม็ดข้าวได้เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ซูมเข้ามาดูครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆ นี่ครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องคัดเม็ดข้าวออกมา ข้าวจะ ครับข้าวจะเม็ดสวย ข้าวหักจะถูกแยกออกไว้ต่างหากนะครับอันนี้คือข้าวหัก ข้าว ข้าวหักเนี่ยจะถูกแยกออกมาต่างหากและตัวข้าวหักเนี่ยเราจะไม่ไม่ได้แพ็คขายนะครับก็แพ็คขายเฉพาะตัวนี้ นี่แหละครับข้าวที่ดีที่สุดในโลก ข้าวจากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในในหลายชุมชนเนี่ยไม่เข้ามาเสียงไม่เข้าเสียงไม่เข้าในหลายๆชุมชนเนี่ยจะมีเครื่องสีข้าวแบบนี้ ชาวบ้านนะครับอย่าเอาข้าวเปลือกไปขาย เราตากข้าวไว้แล้วก็เอามาสีแบบนี้แล้วเราก็แพ็คซีลใส่สุญญากาศ แล้วก็ขายออกไปแจกจ่ายไปแบบนี้เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ